สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจต้นหอมอดใจไม่ไหวขอโพสต์ข้อความถึงน้องจีน่าหลังจากมีรายงานข่าวดีเบื้องต้นแจ้งว่ามีผู้พบตัวน้องจีน่าอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งในสภาพที่ปลอดภัยดีและกำลังเล่นขวดน้ำซึ่งกระท่อมดังกล่าวอยู่คนละจุดกับถ้ำที่นายเสี่ยวอ้างตัวว่านำไปปล่อยไว้เพื่อเซ่นเจ้าป่าเจ้าเขาซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเข้าให้การช่วยเหลือนำตัวน้องจีน่าออกมาเบื้องต้นอาการเบื้องต้นปลอดภัยดีมีอาการอ่อนเพลียอิดโรยนำตัวส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่แตงขณะที่ทางด้านนางมาลีปศรีอายุ 23 ปีแม่ของน้องจีน่าที่ทราบว่าพบตัวน้องจีน่าแล้วรายงานข่าวระบุว่ารู้สึกดีใจมากแต่ยังเป็นห่วงอยู่ล่าสุดดีเจต้นหอมศกุนตลาพิธีกรนักแสดงชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวเอาไว้ว่าถือเป็นปาฏิหาริย์มากเด็กขวบกว่าถูกทิ้งไว้ในป่า4 วันและรอดออกมาได้ดีใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะหมดทุกข์หมดโศกนะลูกพี่หนุ่มกำลังจะอัปเดตสถานการณ์ในรายการโหนกระแสต่อใครว่างดูฝากอัปเดตทีนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ